สบายดีมื้อนี้มาพบกับน้องตุกสองสาวซำเหนือ Channel เนาะมื้อนี้ตุกมาบ้านลุยบ้านหมูตุกเนาะลุยที่อันเคยอยู่ในคลิปอันน้องอูลองสารที่อันเฮาเฮ็ด ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกินกันเนาะมื้อนี้ตุกก็จะมามาเฮ็ดหยังกินกันอยู่สวนลุยเนาะเพราะว่าตุกมาแต่ซำเหนือมื้อวานนี้ มาฮอด ตอนหนึ่งโมงกลางคืนก็ประมาณตีหนึ่งบ่ ตีหนึ่งหรือตีสองนี่แหละพอดีอันมาฮอดฮัน รถเพได้ต่อรถอีกสามต่อพุ่นนะมื้อนี้ก็เลยว่า มาหาลุยเอาของต้อนมาให้ลุยหน่อยนึงเนาะมีข้าวต้มแล้วก็หนังเซเพียแล้ว อันแล้วก็ปูมาฮับเนาะตุกบ่มีรถมาแล้วก็เลยให้ปูมาฮับแล้วมีที่ปูมาหาตอนนั้นเออปูนั่งคาอยู่คันไดเนาะมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินกัน น้องปูหมูตุกเนาะนี่แล้วก็ของ ทางไปบ้านลุยเฮามาทางลัดเลยเนาะ
แต่บ่ฮู้สิเข้าได้บ่
มาทางลัดบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดประตูให้เฮาเข้าบ่ <laughs> สิไปได้บ่จังดอก
เราต้องเสี่ยง
เราต้องเสี่ยง เราต้องมีความเสี่ยงเนาะ โอ้อยู่นี่มีอาหารตำอีกหากะหูนี่เปิดไมค์เลยเนาะเถิงเดี๋ยวมาแล้วเปิดไมค์ นี่ โอ้เฮาเฮาลักมาเข้าทางเฮือนเพิ่นเนาะ อันนี้โรงงานข้าวปุ้น
เออ
โรงงานข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีน เอ้ย ลักเขาเฮือนเพิ่น <laughs> แล้วก็ออก ทางลัด ที่แท้ทรู
บ้านหลังนี้ใหญ่อยู่
อันนี้เขาก็มาหาสวนลุยแล้วเนาะลุยแปลงสวนไม้หัวก็เห็ดไม้ บ้ามาสุดนี่คือเกี่ยงเติร์ดเออเติร์ดแต่เว้ย <laughs> น้องน้องลุยมีป้าหลายบ่วะ นี่ มาหอดแล้วลุยลุย ลุย เสี่ยวลุยอยู่กระด้า เสี่ยว อ้าได้ตู้ไหมวะ ได้เงินไหมวะ
มาหาก็บ่ได้เด้อกูเมื่อก่อนซะนะ
นี่หอดบานลุยแล้วเนาะ อาร์ตขนาดเหือน โอ้คิดฮอดเนาะ ใช่แม่อยู่ใช่ ไอ้ดีแม่ ไปจำเหนือมาแล้วด้วยนี่ หนาวสิบสี่องศาพุ่นน่ะบางมื้อก็ลงฮอดแปด
ฝ่ายดี ฝากกันติดตามมันซ่องอันน้องเองก็
สาวเหนือ
สาวซ้ำเหนือเนี่ยเด้อ
อันนี้แม่
สบายดีเออ
ก็ไปเอาลงเด้อมันก็ซ่อนกูก็บ่ได้
เปิดละ
ลุยมาหอดงานขนมจุกเลยเนาะ
มึงจะข้างโอ้ยลูกกะฮัก
<laughs> ซิม
โอเค
ตุกว่า
บอกอยากกินตัวนั้นนะ
ตุกว่าซื้อมาซื้อมาซื้อมาฝาก
ซิมมามาตอน
ฮะ
ก็เลยกินซะอ่ะป้อน
ได้
ได้แต่
ตุกหน่อย
ก็ได้ว่าเป็นหยังแต่
มักเพชรเนาะตุกนะ
ป้อนตุกหน่อยป้อนตุกหน่อย
ว่าแม่ว่ามันมีขี้ดินนั่นตัวน่ะ
อืมโง่แซ่บ
คือว่าญาติลูกนี้
ปูมาหอนมึงไปเอาอย่างนั้น อันนี้ อันนี้มักทั่วแห่
โอ้ยกระดับตามอยู่แล้วเนาะ
สวมผ้าเก่าอะ
ว่าสิชวนอีลุย
เออ สุดแล้วเฮ็ดเฮ็ดยำสลัดเนี่ยเอาไปฝากตุกอยู่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
แซ่บ
แม่ว่าสิเฮ็ดไม้เสียบเอ็นไปขาย
เอา
ไปเป็นนางสาว
สาวซ้ำเนี่ย
นางสาวซ้ำเหนือละ
ถ่ายคลิปเนี่ยแม่
อืม
ว่าสิเฮ็ด
อืมใช่ขอบใจเหรอ ไปยังที่กับว่าใคร
สาวพัน
ตอนที่กับ
ขาประจำกูเลยเนี่ย
ตอนที่กับว่าใครเนี่ยเมื่อกี้นี่ลุยกำลังนอน
ลูกซื้ออยู่ไส
ก็เคยแซ่บแซ่บ
ตลาดเขตเออ
อืม
เออแซ่บ
มา
อืมแซ่บหลายเนาะอืม
คุ้มค่าเจนี่มาฝากลุย เมื่อกี้นี่ลุยกำลังสีนอนเลย
ชอบใจเด้อ
พอดีเอานี่มาอ้อย
มาจะซ้ำเหนือมาซื้อขนมโคกสู้แม่กินอยู่ดอนโหนน เวียงจันทน์
อยู่หุ้นมันมีขายไหม
ขอบใจอืม
นี่พูดก็มีขายเหรอวะ
ก็เสียมา เย้ผัก
ก็เสียมามันคือญี่ปุ่น
ไปปะ
สลัดเฮา
แล้วว่าสลัดตำมาหุ่งแล้ว
อืม
อืม
จามมาหุงอะกับผักสลัด
หลานกูก็ถามอยู่ว่าหมูลุยประมาณชนะ
อ่า
หมูเลยบอกกี่ตัว
ไปเลยตุกเห็ด
เอาขอไปมันกินได้ปะ
ตำมาหุ่ง
เออกินน่ะ
เอาลุยค่ะเอาไปยัง
ใจน้อง
ก็ยังมา อันนี้กินอย่าง
เออกินอย่างเต็มปากเลย
เออ กินอย่างนางอันนี้ตาย
นางกิน ปอกมะฮุงตำมะฮุง
มื้อนี้เชียนอย่างกินให้ลุยให้ลุยกินมื้อนี้
ตำฮุงบอก
เชียนอย่างให้ลุยกิน
จะหมักหุงเลี้ยงหมู ตำฮุงเลี้ยงหมู
อีห่า
อย่าบอกให้หมู
เอากระตุ้นคือกันเนาะ
อยู่สวนลุย
บรรยากาศสวนลุย คือเก่าหั่นแหละ
ที่เก้าพันแล้วสนะ
ไม่อย่างเปลี่ยนแปลง
มีมีแต่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาหน่อยนึง เปลี่ยนแปลงขึ้นหลายบ่แม่นน้อยนึงเลยบ่ได้มาหึงเนาะ
โอ้ยดีใจดิ มื้อนี้ตุกมาตำมะฮุ่งให้กิน ตุกกระปู
แซ่บบ่แซ่บเรื่องหนึงเนอะ
แซ่บๆเด้อ
อันไทยสำเนียงเขาว่าแจบบ่แจบกันเรื่องหนึงกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กิน
เอาสิอดเข้าเหรอ
บ่แม่น แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเขา
เอาคำบุก อีอูมันเมื่อเมื่อน้ำลูกจากมือ
สิบมื้อ
โอ้
ไปน้ำเดียวมาน้ำเดียว
สิบมือพุ่นน่ะ
เป็นไข้แตกว่าหนาว
เป็นหวัดโอ้กูก็เป็นหวัด
อืม
อันเมื่อหอนมือทำอิฐลงหอดอันแปดองศา
ปาโท
ไปหอนมืออันทำอิฐอะที่หอนซำเหนือหั่นนะขี่รถสักสี่ชั่วโมงขี่รถตั้งแต่บ้านอู ขึ้นมาสี่ชั่วโมงแล้วก็ขี่รถอัน ไปบ้านตุกอีกอัน สามชั่วโมงพอดีหอดสักสี่ชั่วโมง
บ้านลูกอีหยัง บ้านลูกอีหยัง
ซำเหนือ
บ่แม่นเมืองแอดวะ
บ่เมืองซำเหนือ
เมืองแอดกลายไปบ้านลูกวะ
แม่นเมืองแอดตรงหอดบ้านลูกก้อนเราจะหอด
ขณะนี้แม่นการสัมภาษณ์ของอันแม่ลุยเนาะ
แม่ลุยกับตุก
ภายภายใต้ผะกัง ละตุกอยู่นี่ ฝากกัน
สวนลุยมีบักเล่นใหญ่เนาะลูกว่าบ่
เออ นี่นี่นี่ภูมิใจเสนอ เบิร์ดสวนนี้นะ เบิร์ดสวนนี้นะ เบิ่งอ่ะ เบิร์ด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 สวนนี่สวนอันกว้างใหญ่ไพศาลของข่อย เบิ่งเอา มีต้นบักเลนต้นเดียว แล้วกับมีจักหมากห้าหมาก โอ้ยตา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 ย
โหกมากก็มากน้อย
หกหมากก็หมากน้อยแม่วะ ภูมิใจเสนอ
มีไก่มีเพชรหลายอีกส่วนนั้น
นี่แม่อยู่หัน
ไก่ก็เป็นร้อย
มืดมืด อันงามแท้ผู้สาวนี่นะ
มีแฟนแล้วบ่
มีแฟนแล้วอ่ะ
ยังยังบ่มีแฟนเด้อ
ไปเที่ยววันตุกดินเลย หนึ่ง
ซอกเงินก่อนเด้อ
พยายามกูเด้อเนอะ
ลุยยืมเงินดูสิไปทำเนี่ย
ก็ยังว่า ได้ได้อะ
ได้ได้
ค่ารถกะ ขนาดที่รถเจ๊งนอนกับสองแสนเศร้า
พอแล้วเนาะ
มีประกันภัยสิบพันดิ สองแสนเศร้าแล้วไปหอดจำเหนือเขาหน้าบริสุทธิ์ ขึ้นเงินเด้อได้กินเงินนานคืออยู่
อุ้ย อุ้ยเป็นตะไปแท้ <laughs> ปูเป็นตะไปบ่
ไป มีเงินก่อน
อันทางบ่ยากว่ะลูก
บ่บ่ยากแต่ทางโค้งเนาะ
อยากแซ่บหลายก็ใส่หลาย
อันนี้ยังผงชูรส
ใส่ลาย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 
ทางบ่ได้ขึ้นภูหลายติ
อันนี้กะปิเนาะอันนี้กะปิ
ขึ้นฟูสุดๆแม่เอ้ย
ฮะ
ขึ้นฟู
โอ้ย ไปอยู่บ่กู
กินตำมะฮงตำมะฮงหากันแล้วแล้วเนาะกินให้เบิ่งแหน่ ซูมมา
แซ่บแซ่บล่ะ
แซ่บ ป้าเฮ็ดเป็นตาแซ่บขนาด
แซ่บหลาย ใจจะสุก ขอบใจเด้อสาวซำเหนือ
คิดฮอด <laughs> คิดฮอดมึงก็เลยมา มาโดนเลยเนาะตั้งแต่เก็บหมดแล้ว
โอ้สาวเวียงจันทน์
อืม โอ้
สาวปูกับสาวลุย
สับปูกับซิเลยคิดฮอดอีแม่พร้อม กินตำหุ่งแซ่บบ่
ครับ
เอาคลิปนี้ค่ะกระซับนี้เนาะมื้อนี้ฝากกดไลค์ติดฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุกเด็ดเด้อสาวซ่องสาวซำเหนือ Channel บ๊ายบาย บายเด้อสุ
บ๊ายบาย